นายทวีไกรคุปต์เสียชีวิตอย่างสงบที่โรงพยาบาลศิริราชเมื่อวันที่ สิบเอ็ด เมษายนที่ผ่านมาหลังล้มศีรษะฟาดพื้นที่บ้าน ยี่สิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นางสาวปารีณาไกรคุปต์ได้เปิดเผยว่า นายทวีไกรคุปต์นักการเมืองอาวุโสหนึ่งในขุนพลของป๋าเปรม ได้เสียชีวิตอย่างสงบที่โรงพยาบาลศิริราช หลังล้มศีรษะฟาดพื้นที่บ้านเมื่อวันที่ สิบ เมษายนที่ผ่านมา และญาติได้พาเข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลศิริราช และเสียชีวิตลงในวันที่ สิบเอ็ด เมษายนโดยในขณะนั้นมีนักข่าวถามถึงการเสียชีวิตของพ่อ แต่นางสาวปารีณายังไม่เปิดเผยขอรอเวลาที่เหมาะสม เนื่องจากมีคุณแม่กำลังป่วยรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลอีกคน โดยครอบครัวไกรคุปต์เตรียมนำศพนายทวีไกรคุปต์ประกอบพิธีทางศาสนาที่บ้านทรงไทยริมน้ำหมู่ที่สาม ตำบลบางตะโนด อำเภอโพธาราม จังหวัดราชบุรี และอยู่ในระหว่างการขอพระราชทานน้ำหลวงอาบศพและโกศแปดเหลี่ยมตั้งหน้าหีบศพพร้อมเครื่องเกียรติยศประกอบศพทั้งนี้นายทวีไกรคุปต์เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคม พ.ศ. สองพันสี่ร้อยแปดสิบสอง เป็นอดีตรัฐมนตรีและอดีตสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดราชบุรี เจ็ด สมัย และเป็นอดีตหัวหน้าพรรคประชาไทย ซึ่งต่อมาเปลี่ยนชื่อเป็นพรรครวมไทยและพรรคเอกภาพ